ເກມ eFootball สองพันยี่สิบสอง เปิดให้อัปเดตแล้วในมือถือพร้อมทั้งปล่อยคลิปตัวอย่างของเกม และข้อมูลรายละเอียดที่สำคัญเกี่ยวกับตัวเกม พร้อมทั้งเช็คสเปคมือถือของท่านว่าผ่านหรือบ่ผ่านสำหรับเกม eFootball สองพันยี่สิบสอง ถ้าพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลย โอเคเนาะสบายดีเพื่อนๆน้องๆเบิดทุกคนเนาะอ่ะอ้ายเองมีชื่อว่าอายุนศรีสุราชเนาะอายุยี่สิบหกปี โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คืออ้ายเกริ่นมาตอนต้นคลิปเลยเนาะอ่ะและนี่ก็แม่นวิดีโอตัวอย่างที่โคนามิได้ปล่อยออกมาเนาะตัวอย่างเกม eFootball สองพันยี่สิบสอง ทางฝั่งมือถือของเราเนาะอ่ะตามนี้เลยเนาะบอกเลยว่าภาพอิหยังต่างๆ สวยงามแล้วก็สมูทโคตรเหมือนเลยเนาะอ้ายและอดใจบ่ไหวเนาะอยากลิ้นแฮงๆเนาะอ่ะฉะนั้นแล้วเนาะโคนามิก็ได้ปล่อยให้เฮาอัปเดตเกมแล้วเนาะตั้งแต่วันที่หนึ่งเนาะอ่าแต่ว่ายังเข้าลิ้นบ่ได้เนาะแต่ว่าเปิดให้อัปเดตแล้วเนาะฉะนั้นแล้วเนาะให้น้องๆไปอัปเดตไว้เลยก็ดีเนาะเมื่อเกมเปิดแล้วก็เขากดเข้าไปลิ้นได้สบายเลยสำหรับวิธีการอัปเดตเนาะถ้าน้องๆใส่มือถือระบบ iOS เนาะก็เข้าไปโหลดที่ App Store เนาะส่วนน้องๆคนใดที่ใส่ระบบ Android เนาะก็เข้าไปโหลดที่ Play Store เนาะโคนามิยังย้ำเติมอีกว่าห้ามลบเกมเป็นเด็ดขาดเนาะถ้าอัปเดตบ่ได้ก็พยายามอัปเดตอยู่หั่นแหล้วเนาะพยายามใส่เน็ตที่ดีที่สุดเนาะหรือให้ใส่ Wi-Fi เนาะอัปเดตเนาะอ่ะเมื่อเราอัปเดตแล้วเราก็รอถ้าเกมเปิดแล้วเราก็เข้าไปลิ้นได้เลยเนาะและเรายังต้องจ่งพื้นที่โทรศัพท์มือถือของเราเนาะอย่างต่ำเนาะ สามจุดสาม กิกเนาะหรือว่า สามจุดห้า กิกขึ้นไปก็แฮงดีเนาะเพื่อเราอัปโหลดเสียงหรือว่าไฟล์ต่างๆเนาะฉะนั้นแล้วพื้นที่ต้องอย่างต่ำ สามจุดสาม กิกเนาะคือโคนามิได้แจ้งมาเนาะแล้วก็ใส่เน็ตที่ดีที่สุดเนาะหรือว่า Wi-Fi เนาะในการอัปเดตเนาะอ่ะแล้วก็บ่ต้องตกใจเนาะถ้าน้องๆคนใดเนาะเข้าเกมมาแล้วเจอหน้าตาแบบนี้เนาะก็แสดงว่ามือถือของน้องๆแม่นบ่รองรับเกมเนาะหรือว่าสเปคโทรศัพท์มือถือต่ำบ่สามารถลิ้นเกมนี้ได้เนาะอ้ายก็ขอแสดงความเสียใจนำเนาะและอ้ายอยากย้ำเติมเนาะเกมเฮาเนาะห้ามลบเนาะผู้ใดที่ผูก ไอ ดี ไว้เนาะห้ามลบเกมออกแล้วไปโหลดใหม่เนาะพยายามอัปเดตพยายามเข้าอยู่หั่นแหล้วเนาะเดี๋ยวมันก็ได้เองเนาะถ้าว่าเฮาลบไปแล้วเนาะโคนามิบ่รับประกันเนาะอ่าบางเทื่อแล้วมันจะมีปัญหาอีกหลายๆอย่างตามมาเนาะฉะนั้นแล้วห้ามลบเป็นเด็ดขาดเนาะพยายามอัปเดตอยู่หั่นแหล้วเนาะจนกว่าเข้าลิ้นได้เนาะสำหรับเกมอ้ายเนาะอ้ายก็ได้ไปอัปเดตไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ้ายใส่ Wi-Fi ที่ติดตั้งกับเฮือนเนาะอันนี้จะช้าจะไวก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตแล้วก็ Wi-Fi ของน้องๆเนาะตอนอ้ายดาวน์โหลดก็ประมาณยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเลยเนาะก็สามารถอัปเดตได้แล้วเนาะแล้วเมื่ออ้ายเข้ามาในตัวเกมเนาะก็หน้าตาประมาณนี้เลยเนาะอ่าเข้ามาหน้าทบิดก็มีภาษาให้เฮาเลือกเนาะแล้วก็มีภาษาเพิ่มมาใหม่เนาะเป็นภาษาตุรกีกับภาษาอินโดนีเซียเนาะแต่ว่าภาษาไทยยังบ่มีเนาะอ่ะหน้าตาสีสันก็ประมาณนี้เลยเนาะก็บ่ได้แตกต่างปานใดเนาะเมื่อเขาเกมมาทำอิดแต่ว่ายังเข้าลิ้นบ่ได้เนาะมีแต่เฮาอัปเดตไว้ซื่อๆเนาะรอถ้าเกมเปิดแล้วเฮาก็เข้าไปลิ้นได้เลยเนาะเฮาเข้ามาเจอหน้าตาแบบนี้ก็บ่ต้องตกใจเนาะเพราะว่าเซิร์ฟยังปิดอัปเดตอยู่เนาะอ่ามีแต่ไปอัปเดตไว้คืออ้ายบอกหั่นละเนาะอ่ะมาฟังข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็ได้เนาะเมื่อเกมเปิดให้เฮาลิ้นแล้วเนาะมันจะแจกให้เฮาสามร้อย eFootball เนาะหรือว่าสามร้อย coin เนาะหรือว่าสามร้อยทองอะไรเนาะเว้าง่ายๆอ่ะจะได้กันหมดทุกคนเลยเนาะอ่าแล้วก็มีรางวัลยิบย่อยอีกหลายๆอย่างเนาะที่มันจะแจกให้เฮาเนาะเพื่อเป็นการ ທົດແທນ ຫຼືວ່າເປັນການຂໍໂທດເນາະ ທີ່ເກມໄດ້ເປີດມາຫຼ້າຊ້າເນາະ ອ່ະ ອັນນີ້ກໍເປັນຂ່າວດີເນາະ ແຕ່ວ່າເນາະ ສຳລັບອັນນີ້ແມ່ນເປີດຊີຊັນໜຶ່ງຊື່ໆເນາະ ແລ້ວກໍເວີຊັນເຕັມແບບສົມບູນແບບເນາະ ຈະມາໃນວັນທີ ສິບຫົກ ເດືອນ ຫົກ ເນາະ ສຳລັບເກມ eFootball ສອງພັນຊາວສອງ ຝັ່ງມືຖືເນາະ ย้ำว่าอันนี้แม่นเปิดทดลองຫຼິ້ນຊື່ໆເນາະ ຖ້າວ່າຜິດພາດບໍ່ໄດ້ເກມກໍຈະປັບປຸງແກ້ໄຂເນາະ ຄືພາກຜ່ານໆມາເນາະ ອ່ະ ເວີຊັນເຕັມແທ້ໆເນາະ ແບບສົມບູນແບບແທ້ໆຈະມາໃນວັນທີ ສິບຫົກ ເດືອນ ຫົກ ເນາະ ອ່ະ ໃຫ້ເຂົ້າໃຈຕາມນີ້ເນາະທຸກຄົນ ອ່ະ ໄປເບິ່ງໃນຕົວເກມກັນເລີຍເນາະ ອັນນີ້ແມ່ນຮູບພາບຕົວຢ່າງທີ່ໂຄນາມິໄດ້ປ່ອຍອອກມາເນາະ ເປັນຮູບລີໂອເນລ ເມສຊີເນາະ ເມື່ອກົດເຂົ້າມາໜ້າແລກເນາະ ແລ້ວກໍໃຫ້ເຮົາໄປເລືອກພາສາເນາະ ກ່ອນທີ່ເຮົາຈະເຂົ້າໄປໃນຕົວເກມເນາະ ຄືພາກຜ່ານໆມາ ແລ້ວກໍບ່ອນນີ້ບ່ອນສຳຄັນອີກຢ່າງໜຶ່ງເນາະ ກຣາຟິກເນາະ ອ່າ ຫຼືວ່າຕັ້ງຄ່າຄວາມລະອຽດຂອງໜ້າຈໍເນາະ ຖ້າໂທລະສັບຜູ້ໃດແຮງໆແດ່ກໍຕັ້ງເປັນ High ໄດ້ເລີຍເນາະ ຖ້າໂทລະສັບຜູ້ໃດບໍ່ແຮງປານກາງກໍຕັ້ງເປັນ Standard ເນາະ ຫຼືຖ້າໂທລະສັບຜູ້ໃດ ອ່າ ບໍ່ແຮງຊ້າ ຫຼິ້ນມັກ lag ມັກໜ່ວງ ມັກຮ້ອນຫຍັງກໍປັບເປັນ ອ່າ Low ກໍໄດ້ເນາະ ອ່າ ຕ່ຳສຸດເນາະ ແລ້ວກໍສຳລັບ frame rate ເນາະ ອ່າ ໂທລະສັບຜູ້ໃດແຮງແດ່ກໍຕັ້ງເປັນ ຫົກສິບ frame rate ໄປເລີຍເນາະ ຖ້າບໍ່ແຮງກໍຕັ້ງເປັນ ສາມສິບ frame rate ເນາະ ອັນນີ້ກໍແມ່ນເພີ່ມມາໃໝ່ເນາະ ສຳລັບ ຊາວ frame rate ແລ້ວກໍ ສິບຫ້າ frame rate ເນາະ ຍິ່ງຕັ້ງສູງເທົ່າໃດກໍຍິ່ງລາບລື່ນສວຍງາມເນາະ ອ່ະ ຜູ້ໃດບໍ່ແຮງກໍຕັ້ງຕາມລະດັບຕ່ຳລົງມາເນາະ ອ່ະ ສຳລັບໜ້າຕາອັນຕໍ່ມາເນາະ ອ້າຍຄິດວ່າສວຍງາມຂຶ້ນເນາະ ດູດີກັນເລີຍເນາະ ອ່າ ແລ້ວກໍສັງເກດເບິ່ງມຸມຂວາມືເນາະ ໃນກອບສີເຫຼືອງໆທີ່ມັນຂຽນວ່າ ຫົກສິບແປດ ເນາະ ອັນນັ້ນກໍແມ່ນ team spirit ເນາະ ຫຼືວ່າຄ່າພະລັງທີ່ສາມັກຄີກັນໃນທີມເນາະ ການຫຼິ້ນເປັນທີມເວີກ ຄວາມເຂົ້າໃຈໃນທີມເນາະ ທັງນີ້ທັງນັ້ນກໍຂຶ້ນກັບສະໄຕຂອງນັກເຕະຂອງເຮົາເນາະ ວ່າຈະສອດຄ່ອງກັບແທັກຕິກຂອງໂຄ້ຊຫຼືບໍ່ເນາະ ອ່ະ ອັນນັ້ນກໍແມ່ນຄ່າພະລັງ ອ່າ ຄ່າພະລັງມັນອັບໄດ້ສູງສຸດນີ້ຢູ່ທີ່ ໜຶ່ງຮ້ອຍ ກັນເລີຍເນາະ ຄືພາກເກົ່າກໍຢູ່ທີ່ໄດ້ຢູ່ທີ່ ເກົ້າສິບເກົ້າ ເນາະ ອ່ະ ອັນນີ້ກໍແມ່ນຄ່າພະລັງທີມເນາະ ອ່ະ ມາເບິ່ງໜ້າຕາອັນຕໍ່ໄປກັນເລີຍເນາະ ກໍປ່ຽນແປງຫຼາຍພໍສົມຄວນເນາະ ອ່ະ ອັນທີ່ບິດແດງໆກໍແມ່ນອັນຂາຍນັກເຕະເນາະ ອັນທີສອງກໍແม่ນການເບິ່ງຄ່າພະລັງນັກເຕະ ເອີ ຫຼືວ່າບ່ອນຕຳແໜ່ງຫຼິ້ນ skill ຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ອັນທີສອງ level training ກໍຄືບ່ອນທີ່ເຮົາໄປຕີບວກຄ່າພະລັງນັກເຕະເນາະ ຫຼືວ່າໄປເພີ່ມໄປອັບຄ່າພະລັງນັກເຕະເນາະ ອ່າ ແລ້ວກໍສ່ວນຕົວມັນເປັນເລກສູນນີ້ເນາະ ເບື້ອງຊ້າຍມືນີ້ກໍຄືແມັດຫຼືວ່າເກມທີ່ນັກເຕະລົງຫຼິ້ນເນາະ ສົມມຸດວ່າເຮົາຫຼິ້ນຫ້າເກມ ສິບ ເກມ ມັນກໍຈະຂຶ້ນບອກຕາມນີ້ເລີຍເນາະ ແລ້ວອັນໂຕທີສອງນີ້ເນາະ ຕົວສາມຮ້ອຍ ອ່າ ຫົກສິບສາມ ນີ້ປົกกะติมันจะให้อันนั้นเป็น สามร้อยหกสิบห้า เนาะ มันจะนับเนาะมือที่เฮาลิ้นเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นการต่อสัญญาของนักเตะเนาะ ถ้าสมมุติว่าลิ้นครบรอบหนึ่งปี สามร้อยหกสิบห้า วัน มันก็จะให้เฮาไปต่อไอเทมหรือว่าต่อสัญญานักเตะอีกเนาะ บอกก็เลยว่าลิ้นยาวๆก็เลยเนาะ ถือว่ามือได้เฮาสิบ่ได้เข้าลิ้นก็ยาวเนาะ มันจะอ่าลดลงลดลงเลยเนาะ อันนี้ก็แม่นการต่อสัญญานักเตะเนาะ และส่วนอันนี้เนาะก็แม่นบอลที่เฮาไปตีบวกค่าพลังนักเตะเนาะ เช่นตัวอย่างว่าเฮาอยากให้เมสซี่เนาะ แบบถนัดยิงบ่ถนัดจ่ายบ่เนาะ เฮาก็ไปเพิ่มไป ລົດເອົາເນາະ ໄປປັບເອົາຕາມໃຈເລີຍເນາະ ຄ່າພະລັງຈະຂຶ້ນຈະລົງກໍຢູ່ທີ່ບ່ອນເຮົາປັບບ່ອນນີ້ແຫຼະເນາະ ບ່ອນສຳຄັນເນາະ ເຮົາຢາກໃຫ້ເມສຊີຍິງຄົມຂຶ້ນເນາະ ເຮົາກໍໄປປັບອ່າ finishing ໄປປັບການຍິງ ການຫຼອກ ການຈ່າຍຫຍັງ ໃຫ້ໄປປັບໃຫ້ມັນສົມດຸນໃຫ້ເຂົ້າກັບສະໄຕຂອງນັກເຕະເຮົາເນາະ ອັນນີ້ກໍແມ່ນບ່ອນສຳຄັນອີກຢ່າງໜຶ່ງເນາະ ອ່ະ ມາເບິ່ງໜ້າຕໍ່ໄປກັນເລີຍເນາະ ສ່ວນໂຕອ້າຍຄິດວ່າໜ້າຈະແມ່ນໂໝດຫຼັກໆທີ່ໃຫ້ເຮົາຫຼິ້ນເນາະ ຂອງພວກເຈລີກເນາະ ເຊັ່ນວ່າຫຼິ້ນອອນລາຍເນາະ ຫຼິ້ນກັບບອດ ຫຼິ້ນກັບຄົນເນາະ ຢ້ຳວ່າມັນໃຫ້ເຮົາຫຼິ້ນແບບທົດລອງຫຼິ້ນຊື່ໆເນາະ ບໍ່ແມ່ນຕົວເຕັມເນາະ ເພາະວ່າຕົວເຕັມຂອງເກມຄືເຮົາເຄີຍຫຼິ້ນຜ່ານມາແບບຫຼິ້ນສະໂມສອນບາຊາ ແມນຢູ ຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ຫຼິ້ນທີມຊາດນັ້ນທີມຊາດນີ້ແມ່ນອ່າສະບັບເຕັມຈະມາໃນວັນທີ ສິບຫົກ ເດືອນ ຫົກ ເນາະ ຍັງອີກປະມານ ສອງ ອາທິດເນາະ ຄືມັນເປີດມາໃຫ້ເຮົາຫຼິ້ນນີ້ແມ່ນຊີຊັນໜຶ່ງເນາະ ເປັນເວີຊັນທົດລອງຫຼິ້ນຊື່ໆເນາະ ເວີຊັນເຕັມແບບສົມບູນແບບຈະມາໃນວັນທີ ສິບຫົກ ເດືອນ ຫົກ ຄືອ້າຍບອກມາກ່ອນໜ້ານີ້ເນາະ ອ່ະ ອັນນີ້ກໍແມ່ນຮູບພາບແລ້ວກໍສະໜາມ ຫຼືວ່າວິທີການຫຼິ້ນການຍິງຫຍັງ ຄືການຍິງມັນເປັນຮູບສີມ່ວງນີ້ ອັນນີ້ກໍແມ່ນໂໝດທີ່ເພີ່ມເຂົ້າມາໃໝ່ເນາະ ບອກເລີຍວ່າອາດຈະມາອະທິບາຍຢ່າງລະອຽດໃນຄລິບໜ້າເນາະ ອ່າ ອ່ະ ໂອເຄເນາະນ້ອງໆເນາະ ຫຼັກໆກໍຈະມີປະມານນີ້ເນາະ ຕາມໂຄນາມິແຈ້ງມາເນາະ ຖ້າອ້າຍເວົ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພມານຳເນາະ ແລະກໍມື້ອື່ນນີ້ເນາະ ວັນທີສອງເນາະ ເກມໜ້າຈະເຂົ້າໄດ້ປະມານ ສາມໂມງເນາະ ສາມໂມງຕອນແລງເນາະ ຫຼືວ່າກໍປະມານອ່າ ສີ່ໂມງ ຫ້າໂມງ ຫຼືບໍ່ກໍເກົ້າໂມງກໍເຄີຍມີມາແລ້ວເນາະ ຄືພາກເກົ່າໆເນາະ ຊັ້ນແລ້ວກໍຕ້ອງທຳໃຈໄວ້ເນາະ ມີເຊີບລົ້ມແນ່ນອນເນາະ ຄົນເຂົ້າຫຼາຍແບບນີ້ເນາະ ຕາມສະໄຕໂຄນາມິເນາະ ໂອເຄເນາະນ້ອງໆເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍມີປະມານເທົ່ານີ້ເນາະ ຖ້າມັກກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ອ້າຍແດ່ເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັນ ຈະດີຫຼາຍເນາະ ຖ້ານ້ອງໆກົດ Subscribe ຫຼາຍໆໃນຊ່ອງ YouTube ເນາະ ອ້າຍຈະຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຫຼືຖ້າອ້າຍເວົ້າຜິດພາດປະການໃດກໍກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພມານຳທຸກຄົນເນາະ ອ່ະ ຖ້ານ້ອງໆຄົນໃດເນາະສົນໃຈຢາກເຕີມເກມເນາະ ອ່າ ສົນໃຈຢາກຜູກ ໄອ ດີ ເກມ ຫຼືວ່າສົນໃຈຢາກຝາກຂາຍ ໄອ ດີ ເກມ ຫຼືວ່າຢາກຊື້ ໄອ ດີ ເກມລາຄາຖືກປອດໄພ ຮ້ອຍເປີເຊັນ ເນາະ ຫຼືວ່າຢາກປ່ຽນ ໄອ ດີ ເກມ ປ່ຽນລະຫັດຜ່ານອີ່ຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ຫຼືຢາກຫຍິບເກີບເຕະບານເນາະ ກໍສາມາດຕິດຕໍ່ຫຼືທັກມາອ້າຍໄດ້ເນາະ ຕາມເບີ Whatapp ແລ້ວກໍ Facebook ຕາມນີ້ເລີຍເນາະ ອ່ະ ສະນັ້ນແລ້ວເນາະ ຈະໄດ້ກໍຝາກອຸດໜູນອ້າຍເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັນເນາະ ຈະດີຫຼາຍຖ້າທຸກຄົນກົດ Subscribe ໃນຊ່ອງ YouTube ເນາະ ຈະໄດ້ກໍຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະນ້ອງໆເນາະ ເຈີກັນຄລິບໜ້າເນາະ บ๊ายບາຍ.